สนองให้หน่อยได้ไหม30 ใบ นะกูไหว้ละเอางี้เดี๋ยวให้ของด้วยเอาของให้น้อง
วันนี้มันบอสก็ไม่อยู่ครับบอสก็ไม่อยู่
เอาดิ
พี่หน่อยว่าน้องพี่แม่งเต็มบกจริงว่ะมึงจัด
แต่ผมว่า ถามนี่ก็ได้
ให้พี่หน่อยว่ะแบบอยากมันอยากงอมกันอ่ะมึงได้ไหม
หลังชิงบ้านดีกว่าพี่เขาก็เล่นกันแบบสนุกสนุกดีกว่า
เอาบอกเขาลองเสนอพี่ตอนไหมเอาของให้เนี่ย
คือ ได้ครับ
10 คันก็ หลายอยู่อะ
วันเดียวเนาะ
มันจะพูดเลยนะ 10 คันแต่หลายอยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ได้เยอะพี่ที่ผมเล่นกันมานะมัน
ว่า
เฮ้ยบอสบอสบอส
ชิงแบบใครเร็วใครเร็วใครได้อย่างเงี้ยประมาณพี่
เออว่าไงเชน
ไปธนาคารก่อนไหมเพื่อน
เออไปธนาคารก่อนนะ
เปลี่ยนแว่นเหรอเฮีย
เดี๋ยวกลับมาดูก็ได้หมึกครับ
ได้ครับได้ครับพี่
น้อง
เออพี่เขามีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย
โนมันนี่อ่ะ
อ๋อ
เป็นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวไอสัตว์
เฮ้ยฮัลโหล
โอ้ timing
คนไหนไม่มีรถไหมคนไหนไม่มีรถครับ
รถพี่ไปะนะพี่หมึก
อะไรนะรถเราคันนี้รถเรา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
อ่า เอ้ยน้องมันนี่ครับ
แล้วเขาจะเปลี่ยนโมเดลให้พี่ไหมน่ะ
อ๋อเนี่ยครับดูนะครับอยู่
เนี่ยเฉินลงมาดูดิ
น้องคุณมาแหลมที่ร้านอ่ะ
ผมเนี่ยอยู่มีคนหัวแดงๆมาด่าผมก่อนครับบอกว่าไอ้กาก ที่ไอ้กาก
ใช่เหรอ
ด่าใช่ครับด่าผมก่อนด้วยผมแล้วโจรก็มาครับแล้วโจรนั้น ตอนหลังผมจับได้ว่าเป็นบอลเทนเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้อะไรครับก็จับเล่นตามโลโจร
โจร โจรจับได้ว่าเป็นบอลเทน
ใช่ครับแต่ผมไม่นี่นะเพราะว่าผมไปรู้ตรงที่เขาเจลครับอันนี้ผมไม่ได้อะไร
เนี่ยคนเขาชอบยกมือแบบรุ่นเล็กอะ
แต่คือโดนด่าพวกผมโดนด่าก่อนครับผมไปกับน้องสองคนคนหัวแดงๆอยู่ดีๆก็มาด่าผมเลยครับ
รุ่นเล็กชอบยกมือน่ะเนี่ย
เออพี่เอาปล่อยเขาไปสิ
มาผมก็บอกว่าเชี่ยไอ้กากเขาผมก็เล่นกันร้านผมก็เล่นเงียบๆของผมอยู่แล้ว
โอเค
อืม
ใช่ครับมาถึงด่าผมผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดอยู่ดีๆก็ด่าผมก่อนเลย
เอาดิ
เอาคืออย่างนี้ครับไอ้พูดตรงเลยก็คือตอนนี้BT
คดีพลิก
อยากเล่นอ่ะ30 ใบได้ไหมขอเล่นหน่อย
หลังหลังประมูเอ้ยหลังนี้ได้ไหมครับหลังทิ้งบ้านเพราะว่า
ไม่เอาไม่เอาอยากเล่นอยากเล่นวันนี้ ได้ไหม สนองให้หน่อยได้ไหม30 ใบ นะกูไหว้ละ
วันนี้มัน วันนี้ไม่พร้อมครับคนไม่อยู่ บอสก็ไม่อยู่ครับบอสก็ไม่อยู่
เอางี้เดี๋ยวให้ของด้วยเอา
บอสไม่อยู่อะดิครับพี่รอหลังชิงบ้านไหมอ่ะไอ้ยรอหลังชิงบ้านดีกว่าพี่เขาก็เล่นกันแบบสนุกสนุกดีกว่า
เอาบอกเขาลองเสนอพี่ตอนไหมเอาของให้เนี่ยเดี๋ยวกูเล่นให้เลย
คือตอนนี้มึงสนองให้น้องพี่หน่อยว่าน้องพี่แม่งเต็มบกจริงว่ะมึงจัด
เอาดิ แต่ผมว่า ถามนี่ก็ได้
ให้พี่หน่อยว่ะแบบอยากมันอยากงอมกันอ่ะมึงได้ไหม
หลังชิงบ้านแล้วกันพี่เดี๋ยวเล่นให้ครับเดี๋ยว
เขา tier สองไม่ใช่เหรอพี่
หลังจริงบ้านเหรอ
น้องให้เรา ใช่ใช่เดี๋ยวพวกผมคิวแรกเลยก็ได้พี่ถ้าพี่เล่นกันเล่นเอาแบบกระชับมิตรก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวได้ มันเออตัวพี่ยังไม่มีอะไรหรอกแต่น้องๆไม่อยากเล่นไงไอ้เหี้ยมัน
ได้พี่เดี๋ยวนัด
คือ
ก็เล่นก็ได้พี่ไม่นี่ก็ได้
คือ คืออย่างงี้คือพี่อธิบายเราก็คือตอนเนี้ยใครแม่งมาร้านอ่ะก็คือนวดหมด
ได้พี่พูดเลยพี่
get ไหม
เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจผมเคยโดนมา feel เนี้ยผมเคยโดนมาอยู่แล้ว
เออ เออ เออเออก็ไม่อยากให้มาแค้นกันก็ขอเล่นดีๆดีกว่า
ได้พี่เอาอย่างนี้แล้วกันพี่หลังชิงบ้านแล้วกันพี่เพราะว่าบอสผมกลับวันที่9พี่
หลัง โอเค อ๋อโอเค
อันงั้นเป็นหลังวันที่9แล้วกันพี่เอาตอนที่ 10ไหมพี่ตอนที่10
เอางี้หลัง หลังอ๋อวันที่10ฮิโรชิตีด้วยอาจจะได้พร้อมกันเลย
อะไรพี่งั้นสักวันงั้นเดี๋ยววันที่9คุยอีกทีนะพี่เดี๋ยวให้บอสมาคุยแต่ว่าเล่นเล่นเล่นให้เล่นให้เล่นให้ได้พี่
โอเค อาจจะขั้นต่ำ30ใบนะ
ได้พี่สัก50ใบก็ได้พี่เล่นเล่นไหมหรือว่าเอา 30ใบก็ได้พี่
โอเค ได้ได้ได้ ได้ได้50 ก็ได้ครับได้
ได้พี่อันสัก 50ใบก็ได้ครับพี่เดี๋ยวค่อยมาคุยหลังวันที่
ได้ได้หนุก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 โอเค
เชี่ย
9 รอบอสมาแล้วกันพี่
โอเคเฟี้ยว thank you น้อง
โอเคครับได้เล่นให้ครับพี่ขอบคุณมากพี่ยังไงขอบคุณครับ
ไป โอเคครับผมครับผมครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
อุ้ย
เชี่ย
เจรจาลงว่ะพี่หมึก
เออ เชี่ยเฟียวอ่ะให้ของตีแล้ว
ไม่ผมว่าก็น่าจะใส่กระสุนอยู่นะทรงเนี้ย
รออะไรอ่ะ รถกูจริงไหมเนี่ยคันเนี้ย มาขึ้นมา
อันนี้ฟูเรียอิตาลีป่ะ
ใช่
ตอนไหนเราจะได้ธนาคารเนี่ยพี่
นั่นเนี่ยถ้าถามแต่ว่าตอติอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยพวกเราไม่มีใครอยู่เลย นี่ใครวะ
อันนี้พี่ตอดป่ะเนี่ย
นี่พี่ต่อชัวร์เนี่ยถือสวิตช์เบสเนี่ย
พี่ตอดพี่อยู่ไหม พี่ตอดอยู่ไหมพี่ พี่ตอดไม่น่าอยู่อะพี่หมึก
จกแรปด้วย
ผมอยากมีไม้ไว้ทำลายโจรอ่ะ
มีไม้ทำร้ายโจรเจอโจรบ่อยเหรอวะ
ไม่เคย เคยแต่ว่าแบบผมอยู่กันแบบหึมไง แบบเดินสบตากันเลยพี่แบบเดินชนไหล่กันเลยแต่มันไม่แทงผมนะเพราะผมมาเยอะไง
เอาดิไม่เห็นมึงเป็นรุ่นใหญ่ไง
ไม่ผมมาเยอะ ผมมากันเยอะดิแล้วแม่งแบบ พวกนั้นน่ะลงมาไอ้อะไรนะไทยคานสีหน้ากากนั่นน่ะลงมา แต่ผมไม่ได้เจาะจงนะว่าเป็นใคร
อ่ะ
ผมแค่บอกว่าภาพเออแล้วแบบ มาพูดคุยกันปกติเลยพี่ เจอแค่ช็อตนั้นอะ เนี่ยเออ
เออคงแยกกันฟาร์มแหละลืมไปว่าส่งเยอะ กลัวอย่างเดียวอะผมกลัวน้องไม่ไหวอย่างเดียวอะตอนเนี้ยมันทำหลายอย่างจังนี่คนดูเห็นแค่กูแบบมาจกแคปจกปูอย่างเดียวนะเว้ย คนอื่นแม่งต้องฟาร์มอะมันอยู่ในเมืองกันน่าจะหลายชั่วโมงจัดเลย
พี่มือผมมียาอยู่นะ
ยาอะไรวะ ไปปะล่ะขายปะล่ะ
ยาขายไงไม่ก็จุดสิบอะ
จะสิบอยู่แค่ข้างหน้าเนี่ย
แบบเผื่อบางทีอะแบบเผื่อบางทีมีจุดสิบใช่ไหมแบบเรียกเพื่อนอย่างเงี้ย เฮ้ย จุดสิบพี่จุดสิบมึงก็จอดสิเอา
อ้าวมันล่ำได้เลยเหรอ โอ้จุด10มันล่ำไปเลยเนี่ย อ้าวเหรอจุด 10มันล่ำไปเลยวะ
พี่เงินแดงเป็นแสนเลย
กูเพิ่งรู้วะเนี่ย
เอามันปล้นได้ดักปล้นจุด10ไอ้เหี้ย
หวานดินี่
กูได้ยามา8 ขวดไปขายให้พี่เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
เอ้ยเอาขอเขามียา10 ขวดอ่ะขอสัก5 ขวดไปขายเล่นหน่อยดิ
ได้พี่กระเป๋าอะไร
เลข1242แต่เขามีเงินแดงด้วยใช่ป่ะมึงเอาเงินแดงไปเลยกูเอาแค่ยามาขายเล่นเฉยๆเออมึงเอาไปเลยเอายามาขายเล่นเฉย
มีเงินแดงแสนกว่า พี่ถ้าพี่เก็บยาใส่รถนะโอเคปะ รอให้ทางสะดวกค่อยขาย
เออ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งจุด10มาพอดี
เฮ้ย หัวเขียว
เอาให้คุยมึงอะเชิญ
อ้าว
ๆเฮ้ย เจ๊ใจเย็นครับ เมื่อกี้มันเป็นนิ้วชี้ครับเมื่อกี้นิ้วชี้ เนี่ย
อ่าน
อ๋อ
ดูใหม่ดูใหม่
ดูดิ
ฮัลโหลครับแถวบ้านผมเรียกให้นี่
เอ้ามัน
มึงเห็นนะเห็นแบบรู้ทั้งรู้ว่าเป็นนิ้วกลางอะ
นะ
นิ้วชี้
ว่าเขามีอาการกับมึงนะเชิญ
ไหนนิ้วกลางไหนนิ้วกลางไหนนิ้วกลางอะ
อ้าวมึงดูยังไม่หยุดอีกอ้าว
โอ้โห ทำไมพี่ต้องโหดร้ายอะครับพี่ เคลียร์กับหนูหรือเปล่า
ไม่ดีกว่าครับ
ไปดูดิเมื่อกี้จุด10อะเผื่อมีอีกอะ
เอาของติดใจเหรอ
เออ10ผมเข้าบอกก่อน
มันเล่นได้คนดูกลัวอะไร
ฮัลโหลจุด10นะจุด10นะกูเพิ่งไปเอามานะเพื่อน
เขาทำมาให้เล่น
กูได้เงินแดงมา100,000กับยา8 ขวดอะ